กี่เดือนไม่รู้นะ
อ๋อ
7 เดือน
แต่ว่าแผ่นหลังใหญ่แล้วนะคุณตานะ
ครับ
กินดีมากเลยวัวที่นี่นะ
7 เดือน กินดีนั่นแหละดูมันกิน
ครับผม แล้วคุณตาได้เอาวัวออกข้างนอกบ้างไหมครับช่วงนี้
เอาออกบ้างไม่ออกบ้างก็กลัวมันเดินไม่ได้
อ๋อทำไมถึงว่าอย่างนั้นคุณตา
ถ้ามันอยู่นานๆมันจะเดินไม่ได้มันแข็งทุกขามันแข็ง
อ๋อ เคยเป็นมาก่อนไหม
นี่ไม่เคย เคยรู้
ป้องกันไว้
แต่เขาบอก
อืมเขาบอกว่ายังไงบ้างครับคนที่บอกนี่
เลยทำตาม ถ้าอยู่นานๆมันเดินไม่ได้ อยู่ในคอกนาน
ครับผม
แต่คอกนี้มันไม่มีน้ำมีอะไร
อืม ก็เลยเป็นสาเหตุว่าคุณตาก็จะพยายามเอาวัวออกข้างนอกนะ
ครับ
สุดท้ายวัวเราก็ไม่เป็นเหมือนที่เขาว่านะแข็งแรงตลอดนะคุณตา
ครับ ตอนแรกผมซื้ออาหารตองเจ็ด
ครับผม อ๋อให้กินหัวอาหารด้วย
5 ปอนด์หัวอาหารทั้งรำซื้อมาเนี่ย
ครับผม อืม
มันกินคือเลี้ยงแค่นี้ให้มันเขากินให้ดีๆอ่ะ
โอ้คำพูดนี้ดีมากเลยครับคุณตา
ไม่อยากจะขายเพราะว่าจะเลี้ยงดู
อ๋อ
เราอยู่บ้านเฉยๆก็
ครับผม
ทำงานไปด้วยเลี้ยงวัวไปด้วย
อืม ที่คุณตาบอกว่าเมื่อกี้นะ คุณตาบอกว่าเลี้ยงแค่นี้เลี้ยงให้ดีไปเลย
ครับ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นคุณตา
ก็เลี้ยงแล้วก็ต้องดูให้มันดีก็ให้มันกินอิ่ม
อืม
ไม่อยาก เลี้ยงแล้วก็ให้มันกินไม่อิ่มมันก็ มันร้อง ถ้ามันไม่อิ่มมันร้อง
อ๋อ วัวนะ
ตัวเนี้ยมันร้อง
สวัสดีครับคุณตา
ครับ
คุณตาชื่อเล่นชื่ออะไรครับนี่
น้อยครับ
ชื่อน้อยนะ
ครับ
อันนี้คือหญ้าอะไรครับคุณตา
ไม่รู้หญ้าอะไรมันเป็น มัน อยู่ในน้ำ
หญ้าเพงโกล่าไหม
น่าจะนี่ไม่รู้จักมันไม่รู้จักชื่อ
<laughs> ไม่รู้จักชื่อนะ แล้วได้พันธุ์หญ้ามาจากไหนครับคุณตา
อันนี้เขาหลานมันซื้อมาจากไหนไม่รู้
อ๋อ
แล้วก็ ทางนู้นก็เป็นนูเปีย
ครับผม อันนี้น่าจะเป็นหญ้าเพงโกล่านะคุณตา ปลูกเยอะไหมครับนี่
นู่นไปถึงนู่นอันนี้ของหลานนี่เขาให้มาตัดอันนั้นของตาฝั่งนู้นกับฝั่งนี้
อ๋อ ครับ อ๋อ
มันจะตายก็เลยตัด
ครับผม แสดงว่าไม่มีน้ำเลยนะ <laughs> นี่นะ
ไม่มีน้ำมันก็เลยมันนี่มันแห้งแล้วนี่
ครับผม
ทางนู้นก็ตายแล้ว
อืม แต่ว่าทางนู้นยังเคี้ยวอยู่นะคุณตา
อันนั้นตัดแล้วมันขึ้นมา
ครับผม
ถ้ายังไม่ได้ตัดมันก็ อย่างนี้แหละ
จะเป็นอย่างนี้นะ
ครับมันจะตาย
ครับผม อ๋อ
ถ้าตัดให้มันขึ้นเขียวออกมา
ครับผม
ครับ
คุณตาเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
ไม่นานหรอกประมาณ5 ปี 6 ปี
เพิ่งมาเลี้ยงเหรอ
ครับเพิ่งมาอยู่บ้านแล้วก็ ซื้อลูกวัวมา12,000ตอนแพงอ่ะ
ซื้อมาตอนแพง
ตัวเล็กอยู่เลยอ่ะตอนแพงทีนี้ก็ซื้อตัวหนึ่งมาก็ มีลูกตัวหนึ่งเป็นตัวเมีย
ครับผม
2 ตัวแค่นี้เลย
อ๋อ ครับผม ตอนนี้คุณตาจะเอาหญ้าไปให้วัวเนาะ
ครับ
ครับผม เริ่มต้นจากวัวตัวเล็กๆเลย
เล็กเลยแต่มันแพงตอนนั้นอ่ะมันยังไม่ถูกเหมือนทุกวันนี้
อ๋อ วัวกี่ปีครับ ตอนนั้นคุณตา
ตอนนั้นประมาณ ขวบกว่าตัวน้อยๆเลยแม่มันตาย
อ๋อ
ก็เลยไปซื้อมา
ก็ ครับผม
สงสารมัน
อืม
เพิ่งมาอยู่บ้าน
ครับผม มาเลี้ยงช่วงวัวมีราคาเลยนะคุณตาเนาะ
ครับ ตอนนั้น น่าจะ1,000 กว่าบาทนะมั้งถ้าตอนนี้แต่ก่อนนะ
<laughs> อ๋อราคาหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ
ครับ
เกินครึ่งนะคุณตา
ครับ
อ๋อ ตัวไหนที่ซื้อมาครับนี่
นี่ นี่ตัวแม่มัน
ตัวซ้ายมือนะ
ครับ
อันนี้คือลูกของเขา
ลูกมัน
ลูกก็สวยนะ
ครับผสมรามัน
อ๋อสภาพดีเลยครับคุณตา
ครับมันคลอดมาก็ให้ลูกสวย
อืม ตอนที่ซื้อมาวัว1 ปี 10,000เท่าไหร่นะครับคุณตา
12,000
ทุกวันนี้ถ้าวัว1 ปีนี่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ มันตัวเล็กกว่าตัวนี้นะเล็กกว่าตัวนี้เพราะมันขาดนมแต่ก็แม่มันตายตรงโควิด
อ่า อ๋อ ครับผม เล็กกว่าตัวนี้นะอ๋อ
นี่ซื้อ ครับเล็กกว่าไม่ใช่อย่างนี้
ครับผม แล้วคุณตามานี่บำรุงยังไงบ้างครับถึงได้มีสภาพดีๆแบบนี้
ตอนแรกผมซื้อไอ้ อาหารตองเจ็ด
ครับผมอ๋อให้กินหัวอาหารด้วย
ห้าปอนด์หัวอาหารทั้งรำซื้อมาเนี่ย
ครับผม อืม
มันกินคือเลี้ยงแค่นี้ให้มันเขากินให้ดีๆอ่ะ
โอ้คำพูดนี้ดีมากเลยครับคุณตา
ไม่อยากจะขายเพราะว่าจะเลี้ยงดู
อ๋อ
เราอยู่บ้านเฉยๆก็
ครับผม
ทำงานไปด้วยเลี้ยงวัวไปด้วย
อืมที่คุณตาบอกว่าเมื่อกี้นะคุณตาบอกว่าเลี้ยงแค่นี้เลี้ยงให้ดีไปเลย
ครับ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นคุณตา
ก็เลี้ยงแล้วก็ต้องดูให้มันดีก็ให้มันกินอิ่ม
อืม
ไม่อยาก เลี้ยงแล้วก็ให้มันกินไม่อิ่มมันก็ มันร้อง ถ้ามันไม่อิ่มมันร้อง
อ๋อ วัวนะ
ตัวเนี้ยมันร้องมันรู้มันเล่นกับเด็กตั้งนาน
ครับผม
มันอยู่กับเด็ก
คือถ้าเกิดว่ามันกินไม่อิ่มมันจะร้อง
ครับ
พอร้องปุ๊บนี่ก็ต้องได้กิน
ครับ
อ๋อ ตอนที่เริ่มเลี้ยงนี่คุณตาเคยเลี้ยงวัวมาก่อนไหม
ไม่เคย
ตื่นเต้นไหมเลี้ยงวัวครั้งแรกนี่
เคยเห็นแต่เขาเลี้ยงกันเลย
อ่า
ก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่
ศึกษาข้อมูลยังไงบ้างครับตอนเลี้ยงแรก
ไม่ คือไม่ต้องศึกษาคือทำธรรมชาติของตัวเอง
ๆอ่ะได้วัวมาทีแรกนี่ซื้อหัวหารซื้อรำเนาะ
ครับ
แล้วหญ้านี่ให้กินช่วงไหนครับคุณตา
ยา ก็ ปลูกได้ปีหนึ่งก็ให้มันกินโนเปียของโน้น
อื ม ครับผม
ให้กินโนเปียอย่างเดียวบดเครื่องบด
อ่า
บดให้กินป้อนนะเขา คือกินเยอะตัวเนี้ยกินเยอะ
กินเหลือเฟือเลยนะเหลือกินเหลือใช้นะ
ครับ ครับมันกินเยอะ
อ๋อ
นี่เอามารถเข็นนี่หมดแล้วนี่ ดูกิน
โอ้แสดงว่ากินหญ้าดีมากๆครับผม
โอ้กินเยอะลูกมันก็กิน
ลูกตัวผู้หรือตัวเมียครับคุณตา
ตัวเมีย
โอ้แสดงว่าตอนนี้ได้สองตัวละเป็นแม่พันธุ์แล้วนะ
ครับ แม่พันธุ์แล้ว
ครับผมตอนที่วัวเป็นสัดนี่คุณตาเคยรู้ไหมว่าวัวเป็นสัดมันมีอาการยังไง
ตอนแรกไม่เคยรู้เลยก็ถามเขาประจำให้เขามาดูให้
ตอนแรกนี่ อ๋อ
ไม่รู้เรื่องเลย
ตอนแรกอาการที่เราเห็นแล้วว่าเอ๊ะวัวแปลกไปคืออาการยังไงครับคุณตา
มันก็ร้อง
มันร้องนะ
เราไม่เข้าใจ อันนี้ 2 ครั้งแล้วนะเพิ่งเดือนกว่าตอนแรกมัน3
อืม
เดือนไม่ติด
ครับผม
เพิ่งมาผสมอีก ประมาณเดือนกว่า
แสดงว่าคุณตาจับสัตว์ไม่ค่อยแม่นนะ
ๆครับนั่น
ยังไม่เป็น <laughs> ยังไม่คล่องนะ
ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
อ๋อ แต่ก็โชคดีนะได้มาหนึ่งตัวนะคุณตานะ
ครับครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จไหม
คื อไปบ้านพี่ชายอยู่สังขะ
อ่า
เขาบอกว่าแม่มันตาย ก็เลยสงสารไอ้ ลูกมันได้ผัวฝรั่งมันไปด้วย
อ่า
มันก็เลยซื้อให้เลย12,000 เอามาเลี้ยงอย่างเดียว
อ๋อครับผม คิดว่าเราเลี้ยงมาเกือบ2 ปีไหมคุณตา หรือ3 ปี
โอ้ ประมาณ5 ปี
ประมาณ5 ปีนะ
ครับ
ได้ลูกกี่ตัวแล้วตัวนี้
ตัวเดียวเนี่ย
ตัวแรกเลยนะ
ครับตอนตัวที่หนึ่ง มันคลอดไม่รู้
อย่าบอกว่าตาย
มันทับตาย
เป็นยังไงครับคุณตา
มันผูกคะนาน่ะ
อ่า
มันคลอดตอนไหนไม่รู้คือมันคลอดมาก็ ไม่รู้เรื่องให้หมอมาดูก็บอกมันคลอดแล้ว ตาย
แล้วตายยังไงคุณตา
ไม่รู้
อ๋อ เป็นเพราะอะไรถึงแท้งครับคุณตา พอทราบสาเหตุไหม
น่าจะโดนวัวชนนะตอนนั้นวัวก็ชนเขาเลยผูกเดี๋ยวนี้ผมไม่เอาออกไปข้างนอกเลย
อื ม
อยู่แต่ในนี้หรือไม่ก็ผูกตรงนี้ผูกตรงนู้น
อ๋อ
แล้วผูกฝั่งนู้น
ครับผม ทุกวันนี้ก็เลี้ยงแบบเขาเรียกว่าปลอดภัยไว้ก่อนนะคุณตานะ
คือกลัววัวเขาชน
อืม มีความสุขไหมครับกับการเลี้ยงวัวนี่
โอ้มีความสุขก็มาเหนื่อยๆก็ มาตัดหญ้าวัวผมไปทำงานบางทีก็ขนาดที่มาก็มาตัดหญ้าวัว
อ่า ครับ พอเห็นวัวกินหญ้ารู้สึกยังไงบ้าง
มันก็ดีนะดีใจกินถ้ามันไม่กินก็ ไม่ปลูกอย่างนี้หรอกเพราะหญ้าเนี่ยเพราะวัวนี่ตัวนี้มันกินดี
อ๋อ คือเราเห็น
แล้ว มันจำคนเลี้ยงได้มันจำอะไรได้เพราะมันสัมผัสตั้งแต่เล็กๆเพราะมันรู้มันเห็นมันร้อง
อืม นี่แหละครับ
ครับ
ครับผม
ขับรถไปมันร้อง เห็นรถมาจากมันรู้จักรถด้วย
อ๋อ
จำได้หมด
อันนี้ตั้งใจจะไม่ขายเลยนะ
ไม่ขายรถเพราะมันไว้เป็นคอก
อ๋อ อนาคตอยากจะมีมากกว่านี้ครับคุณตา
ยังไม่รู้เลยนะว่า
ก็เลี้ยงไปก่อนนะ
ครับ
ครับผม
ไปเรื่อยๆก่อน
แล้วได้มองที่ราคาเป็นหลักไหมคุณตา
ไม่มอง ไม่มอง
เลี้ยงให้เกิดความสุขนะ
ครับ
อ๋อ ผมว่าก็โอเคนะคุณตานะ อันนี้คือหญ้าเพงโกล่านะคุณตา
ครับ
ตอนเช้านี้ให้กินอะไรครับ
ตอนเช้ากินเนี่ยกิน แบบนี้
อะไรครับคุณตา
ตำ นี้เองนะ ไปซื้อเองมาที่บ้านยาย
อ๋อ ตามที่เราจากสีจากข้าวนะ
ครับ
ทำยังไงครับคุณตา
สีข้าวขนาดเล็กอะผมสีข้าว
ไม่เราใช้ยังไงถึงให้มันกินได้
คือตักให้เขากินเลย
โรย
ใส่นี้แล้วกระถาง กระมังนะ
อ๋อ ใส่กะละมัง
กระมัง
ต้องผสมน้ำผสมอะไรไหม
นี่ไม่ต้อง
ก็โรยให้กินเฉยๆเนี่ยนะ
ใส่ไปเลยไม่ต้องโรยเลยใส่กระมัง
อ๋อ โอ้ตัวนี้นะคุณตา
ครับ ใส่ให้เขากิน
อ๋อนี่คือที่ใส่
ครับใส่รำ
ใส่รำแล้วก็มีเกลือแร่นะคุณตา แสดงว่ามันชอบ
ครับ
<laughs> อ๋อมันเดินมารอเลยดีนะโอ้ ตัวนี้ก็สวยนะคุณตานะ เมื่อก่อนก็น่าจะมีราคาเปรี้ยงปร้างเลยนะ
คือถ้าขนาดนี้ประมาณสัก10,000 20,000อยู่มั้งก่อน
ครับผม
ยังไม่ถึงกี่เดือนไม่รู้นะ
อ๋อ
จำไม่ได้7 เดือน
แต่ว่าแผ่นหลังใหญ่แล้วนะคุณตานะ
ครับ
กินดีมากเลยวัวที่นี่นะ
7 เดือน กินดีนั่นแหละดูมันกิน
ครับผม แล้วคุณตาได้เอาวัวออกข้างนอกบ้างไหมครับช่วงนี้
เอาออกบ้างไม่ออกบ้างก็กลัวมันเดินไม่ได้
อ๋อทำไมถึงว่าอย่างนั้นคุณตา
ถ้ามันอยู่นานๆมันจะเดินไม่ได้มันแข็งทุกขามันแข็ง
อ๋อ เคยเป็นมาก่อนไหม
ไม่เคย เคยรู้
ป้องกันไว้
แต่เขาบอก
อืมเขาบอกว่ายังไงบ้างครับคนที่บอกเนี่ย
เลยทำตาม ถ้าอยู่นานๆมันเดินไม่ได้ อยู่ในคอกนาน
ครับผม
แต่คอกนี้มันไม่มีน้ำมีอะไร
อืมก็เลยเป็นสาเหตุว่าคุณตาก็จะพยายามเอาวัวออกข้างนอกนะ
ครับ
สุดท้ายวัวเราก็ไม่เป็นเหมือนที่เขาว่านะแข็งแรงตลอดนะคุณตา
ครับ